สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ วันนี้เราอยู่ในแมป 3 element block เย่ ซึ่ง มันจะมี น้ำดินแล้วก็ไฟ และลมไม่มี มีแค่นี้แหละ <laughs> ขั้นแรกเดี๋ยวเรา checkpoint กันนะครับ มืดดิ มืดดิ มืดละ ถ้าเสียงแหบไปหน่อยก็ขออภัยนะครับ Challenge แรก The Water Parkour Element Water น้ำนะครับ ด่านน้ำเราต้องไปเอาหาบล็อกน้ำมาให้ได้ โอ้โห อยู่ข้างบนเลย ไม่รู้ว่าแมปจะเยอะเท่าไหร่ครับ ทดโหลดมาเล่นมาดูเองครับ ฮึบฮึบอุ้ยฮึบไป อุ้ย เหมือนแมปนี้จะง่ายยังไงไม่รู้นะครับ อาจจะเป็นแมปสั้น โหลดมาเล่นของเขาดูนะครับ ไม่ได้หวังอะไรมาก เดี๋ยวบอกแรกแล้วเย่ แต่เรายังไม่รู้ว่าแมป2มันมีอะไรครับ ขั้นแรกวางกันเลยครับ แปะ ไม่รู้มันจะมีอะไรไหม หรือถ้ามีแค่นี้ก็ มันนี่ขุดอะไรเยอะแยะ โอ้ย เฮ้ย เจอแล้วเนี่ย เอ้า ตูก็มีดินเยอะ โอ้ยโอ้ย ปรับเป็น peaceful รำคาญเสียงสลามนะครับ อันส่วนนี้เอาทิ้ง ทิ้งแม่ง Enter and get the block เข้าไปแล้ว อุ้ย ไฟครับ แมปก็คงไม่ยาวเท่าไหร่ฮะ โหลดมาเล่น อุ้ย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 ไม่ ไม่ อันตราย ไม่ มันไม่ มันร้อน มันร้อน อีกมีทางซ้ายด้วย อุ้ย อันตราย อุ้ย อุ้ย ดักอีกแล้ว ดักอีกแล้ว ไม่เสียวเราอ่ะ เฮ้ย เจอแล้ว แล้วตูจะออกไปไงเนี่ย เฮ้ย ไฟไหม้ ไฟไหม้ ตูจำทางออกไม่ได้ ไปทางนี้ ทางนี้ ไฟไหม้ อ่ะ ไฟไหม้ ไฟไหม้ ไฟไหม้อ่ะ ออกมา ไม่รู้ มัน คงมีแค่นี้แหละ แมปอะไรไม่รู้ โหลดมาเล่น มันมีแค่นี้จริงเหรอ ถ้ามีแค่นี้ก็จบคลิปแค่นี้ครับ แมปมั่วๆ